รายการต่อไปเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการ Health trendy
สุขภาพดีไม่มีเอานะคะ
Yeah yeah yeah
วันนี้เราสองคนมานอกสถานที่
อีกแล้ว เมื่อครั้งที่แล้วเราก็อยู่ในป่าเมซอน
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่
ลุ่มแม่น้ำแยงซีเกลีย
<laughs>
เกลียงเนี่ยเกลียง
วันนี้แน่นอนค่ะว่าพบกับเราสองคนนะคะ ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพมาบอกกับคุณผู้ชมค่ะ
<laughs> ใช่แล้ว ใช่ เคยแบบอย่างนี้ไหม อย่างเงี้ย
ไม่ต้องเคยหรอกค่ะ
โพส
เพราะว่าเป็นอยู่ประจำ
คือโรคเหรอวะ
เซลฟี่
มันเป็นโรคอย่างนี้เหรอ
วันนี้นะคะในช่วงของ Health Trick ค่ะนะคะ เราจะบอกโรคเซลฟี่ระบาดในกลุ่มวัยรุ่นไทยนะคะ โพสต์รูปหวังคนกดไลค์
เออ แต่จะบอกว่าโซเชียลแบบนี้มันก็สามารถทำพิษของคนได้เช่นเดียวกันกับเรื่องนี้เลยโซเชียลทำพิษ5โรคฮิตของคนติดจอ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ในช่วงของ Health Talk นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีเรื่องสุขภาพไปพูดคุยกับคุณหมอเช่นเคยนะคะ
ถูกต้องแล้วในช่วงของ Health Indie สุขภาพดีแบบนอกกรอบวันนี้เรามีกรุ๊ปเลือดอะไรควรจะออกกำลังกายแบบไหนนั่นเองครับเอาเป็นว่า ตอนนี้เดี๋ยวเราไป Health Trick กันดีกว่าไหม
ดีค่ะ
ไปเลยครับ หม้อเป๊ะเว้ยเฮ้ยดูดิเอาหลายๆมุมเฮ้ยบุ๋ม
<laughs> โอเค
หน้าเก๋ๆนะ
โอเค อันนี้เขาเรียกว่าโรคซึมอย่าพึ่งสิทำงานก่อน
อ่านไปเดี๋ยวโพสต์ก่อน เอาเหรอ เอาเหรอ
เมื่อสักครู่นี้นะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ปกติการถ่ายรูปตัวเองเนี่ยเขามีศัพท์ด้วยนะ
เออ
เขาเรียกว่า
เออ
เป็นโรคเซลฟี่ โรคเซลฟี่เนี่ยเขาบอกว่าระบาดในกลุ่มของวัยรุ่นไทยนะคะ ถ่ายเรียบร้อยแล้ว ต้องทำอะไรต่อ โพสต์
โพสต์
Facebook Instagram โพสต์เพื่ออะไร
หวังคนไลค์
นั่นไง นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าโรคเซลฟี่นะคะ เขาบอกว่าพฤติกรรมเช่นนี้เนี่ยก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยมีปัญหาสุขภาพจิตตามมาอย่างคาดไม่ถึงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้ค่ะแพทย์หญิงนะคะ
แก
พันพิมลเนี่ยได้บอกว่าให้ข้อมูลว่าในยุคที่คนนิยมใช้สื่อสังคมออนไลน์มากขึ้นไม่ว่าจะเป็น Facebook ก็ดีนะคะ Instagram Twitter ต่างๆเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะวัยรุ่นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยจะมีพฤติกรรมที่เรียกว่าเซลฟี่เหมือนที่เราถ่ายเมื่อกี้นี้
ใช่นี่ไง โพสเรียบร้อยละ
นั่นไง
<laughs> คือจะทำอะไรก็ช่างเถิดฉันมือถือฉันติดอยู่กับตัวแล้วเนี่ย
อย่างฉันจะกินน้ำฉันก็แบบพอถ้าแบบ
อานิดหนึ่งแอ๊กเอาเลย
เอ อ
อาอย่างเงี้ยเหรอ
กำลังจะกินข้าวก็แบบอันนี้เรียกว่าโลกเซลฟี่นะคะเพื่อรอให้เพื่อนๆเนี่ยมากดไลค์หรือว่ามาเม้นข้อความแบบอุ๊ยไม่ว่าจะทำอะไรก็น่ารักนะอะไรอย่างงี
เออ เอ อก็หวังคนไลก์หวังคนโพสต์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
้ ใช่ แล้วเขาบอกว่าสิ่งนี้เนี่ยกลายเป็นพฤติกรรมที่เคยชินของอาจจะเป็นของเราด้วยก็ได้นะการที่เซลฟี่เนี่ยนะคะเวลาเราถ่ายนู่นนี่นั่นเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน
อืม
ไม่มากก็น้อยยังไงกระทบแน่นอน
อืมๆนิดสักนิดหนึ่งแหละ
ต้องกระทบแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญขึ้นอยู่แต่ละบุคคลด้วยว่าการลงรูปเพราะว่าอยากจะได้รับการตอบรับจากสังคมจากเพื่อนฝูง
เออ เหมือนเรียกกระแสอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
สร้างกระแสเรียกเรตติ้งอะไรอย่างงี้นะคะหรือว่าจะมียอดกดไลค์เนี่ยถือว่าเป็นรางวัลซึ่งเป็นหลักปกติของมนุษย์อยู่แล้วล่ะนะแต่คุณหมอเนี่ยได้บอกว่าหากโพสต์รูปไปแล้วได้รับการตอบรับน้อย
เออๆอะไรอย่างเงี้ย อืม
ก็คือแบบ โพสต์ไปประมาณ5ชั่วโมงคนกดไลค์ประมาณ5คน
เออ
อันนี้คือน้อยแล้วนะ
แสดงว่าคือ รูปนั้นไม่เป็นที่นิยมอะไรอย่างเงี้ย
หรือเปล่าเขาบอกว่าคนกดไลค์น้อยเนี่ยไม่เป็นอย่างที่คาดหวังไว้เนี่ยแล้วก็ทำใหม่ก็ยังไม่ได้รับการตอบรับอีกบางคนเคยเห็นไหมโพสต์ไปเสร็จปุ๊บ5ชั่วโมง
เออ เครียด
ไลค์แค่คนเดียวคือตัวเอง ไลค์
<laughs>
กดแชร์ภาพตัวเองออกมาอีกรอบนึงเอ๊ะคนอื่นยังไม่เห็นเรา
<laughs> เออ เออๆ
พอกลับมาทำใหม่อีกรอบนึงเนี่ยเขาก็บอกว่ายังไม่ได้รับการตอบรับอีกทำให้บุคคลนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่จะเสียความมั่นใจ เอ๊ะหน้าเราผิดปกติไหมจริงๆเราก็น่าจะเป็นโรคนี้เหมือนกันนะ
เออ เออๆๆก็คือใช้ <chuckles> คือความจริงมันก็เป็นปกติก็ใช้ชีวิตปกติเถอะ
แสดงว่าวันนี้ฉันสวยเอ้ย
เฮ้ยมันก็น่าภูมิใจเอออะไรอย่างงี้ไหมแต่ช่างเหมือนช่างภาพฉันไงกดไลก์ตัวเองก่อน
มีอะไรอย่างงี้ ทำเป็นไงคะ อ๋อ นี่เป็นคนหนึ่งที่ไม่ไลค์ตัวเองเลย แพทย์หญิงพรรณพิมลเนี่ยนะคะจึงแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยมีความมั่นใจในตัวเองเพราะว่า
อืม
ถ้าขาดความมั่นใจก็ทำให้เกิดความกังวลความลังเลในชีวิตบ้างแหละเมื่อคิดสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดความผิดปกติทางจิตใจแล้วก็อารมณ์
เออก็มีส่วนนะ
โอ้โห ขนาดนั้นเลยนะ
คือแบบเฮ้ยฉันอยากได้ฉันอยากไลก์จริงๆไงคนต้องมาไลก์ฉันสิทุกคนต้องมาตอบคอมเมนต์ฉันสิคือขี้เกียจ
ใช่เฮ้ยฉันว่า เป็นคนที่ไม่แต่งภาพไม่แต่งภาพ
บางทีก็ขี้เกียจไง
ใส่แสงอย่างเดียว จริงๆแล้วไอ้โรคซิลฟี่เนี่ยนะพี่โอนะเขาบอกว่ามีวิธีป้องกันด้วยนะคะสำหรับการเสพติดซิลฟี่นะคะแล้วก็การสร้างความมั่นใจให้ตัวเองบนโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยน่ะทำได้โดยข้อแรก
อืม อืม
เราต้องให้ความสำคัญกับคนรอบข้างที่เป็นแบบผู้ที่อยู่ในชีวิตประจำวันเป็นสิ่งแวดล้อมจริงในชีวิตประจำวัน
ก็คือว่าถ้าคุณจะไปไหนไปกับครอบครัวหรือแฟนเนี่ยวางมือถือไว้ก่อนอย่าเพิ่งเล่นมันก็สนทนากันก่อนพู่ดคุยกันก่อนเออ
เออ ใช่ เอ อ ใช กินข้าวไม่ใช่แบบโอ้โฮต่างคนต่างก้มหน้านะ
หน้าตาเล่นนะ อะไรอย่างงี้
แล้วก็ข้อที่2เขาบอกว่าหากิจกรรมยามว่างทำกับคนในครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆบ้างไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายดูหนังฟังเพลงนะคะหรือว่าเที่ยวพักผ่อนแบบตามสถานที่ต่างๆก็ได้
อืม เออใช่ เออถูกๆเออ
ข้อที่3เขาบอกว่าต้องยอมรับในความแตกต่างของคนที่ไม่เท่ากันไม่เหมือนกันนะคะข้อนี้เนี่ยถือว่าสำคัญมากเพื่อที่เราจะได้เข้าใจไม่นำตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่น
เบา อืม
อย่างเช่นบางคน ก็เราเกิดมาเนี่ยหุ่นแบบเนี้ยขาเราใหญ่แขนเราใหญ่
อืม อืม
เราไปเปรียบเทียบกับ ดาราหรือว่าเพื่อนที่แบบตัวเล็กๆทำไมฉันไม่ขาเล็กแบบนี้อ่ะ
เออ
ข้อสุดท้ายเขาบอกว่าต้องฝึกความอดทนให้กับตัวเองเพราะว่าการถ่ายรูปเซลฟี่เนี่ยไม่สามารถที่จะทำได้ตลอดเวลา
ถูก
ครั้งไหนที่ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องยอมฝืนใจที่จะไม่ทำเพราะว่าหากผ่านจุดนั้นไปได้แล้วในครั้งต่อๆไปเนี่ยก็จะสามารถควบคุมพฤติกรรมการถ่ายเซลฟี่ได้เช่นกัน
เออ ถูกต้อง
อย่าฝืน
จริง จริงๆ เออก็อย่างที่บุ๋มบอกว่าอย่าฝืนเลย ก็ได้ว่ามันเป็นปกติ
ใช่
แต่ก็ไม่ใช่แบบว่าเราทุกวันเราจะต้องมาเฮ้ยวันนี้ขอเซลฟี่ก่อนเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นนอนอายนะสด
เอ้ยบึ้งต้องอะไรโสดอะไรอย่างเงี้ย
สดมากเลยอ่ะคางแทบไม่เห็นเลยคือแต่งแสงแบบคางหายเลย สดมาก
เคยไหม
เคย
อ่ะมาถึงอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของโซเชียลนั่นเองโซเชียลหลายๆคนก็ฮิตตามๆกันนั่นแหละ
ค่ะ ถูก
หลากหลายอย่างนะ
ขาดไม่ได้เลยนะตอนเนี้ยโอ้
ใช่โซเชียลทำพิษ5โรคฮิตของคนติดจอเขาบอกเลยว่า5โรคฮิตตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าคือเป็นการติดแชท
อืม
หมกมุ่นอยู่กับในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กมากเนี่ยแล้วก็ป่วยโดยที่ไม่รู้ตัวเลย
ก็คือไม่รู้ตัวเอง
ใช่ไม่รู้ตัวเองว่าเฮ้ยฉันป่วยจากโรคโซเชียลนี้ซึ่งสถาบันสื่อเด็กและเยาวชนเนี่ยเขาได้นำข้อมูลจากคอลัมน์ทันโรคของหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจต้องขอบคุณด้วยนะครับกับข้อมูลนี้ <laughs> ที่เขาจัดอันดับ5โรคฮิตของคนที่ติดโซเชียลมีเดียเนี่ยไว้ถึง5โรคด้วยกันอันแรกคือโรคซึมเศร้าจาก
อืม
Facebook เขาบอกว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าการเล่น
อืม
Facebook เนี่ยก็มีเพื่อนคือเยอะแยะมากมายแหละแต่ว่าเกิดอาการนี้ขึ้นได้อย่างไร
อืม
ซึ่งเขาบอกว่า โดยเขาบอกว่า Facebook เนี่ยเป็นการสร้างความเป็นจริงเทียมขึ้นมาจากการโพสต์เรื่องดีๆ แต่เก็บงำเรื่องร้ายๆแย่ๆไว้อยู่
อ่า ก็อาจจะมีซ่อนเร้นอะไรไว้
บางทีประชดไงประชดแฟนไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แบบว่า โอ้ยวันนี้มีความสุขจังเลย
เออ
แต่แบบตอนโพสต์ก็คือไม่มีใครเห็นหน้าเราไง
เออ
รู้หรือเปล่าว่าเราร้องไห้อยู่เราเสียใจใช่
เอออะไรอย่างงี้ อันนี้ชีวิตจริงเปล่าวะเนี่ย <laughs> ซึ่งซึมเศร้านะเว้ย
<laughs> โรคที่สองคืออะไรคะ
โรคที่2ก็คือละเมอแชท อันนี้น่าจะเป็นความหมายที่ตรงตัว
นอนหลับอยู่แล้วละเมอ
กังวลอย่างนี้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูเขาบอกว่าอาการนี้ก็คือถึงแม้ว่าเราจะนอนเนี่ยแต่ว่าก็ยังลุกขึ้นมาพิมพ์ได้เหมือนคนละเมอ
ขึ้นมาแชท อ๋อ เป็นเลย
ฉันว่าใช่แล้วแหละตรงแล้วล่ะ <laughs> เหมือนเสมือนจริงนะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่า
เออนี่เราเป็นโรคนี้นะเนี่ย
คือแม้กระทั่งเวลานอนเนี่ยหากมีข้อความเข้ามาสมองก็จะปลุกร่างกายให้ที่แบบว่าหลับไหลอยู่เนี่ยคือขอมากดโซเชียลนิดนึงขอมากดแบบว่า
ตื่นมา เออ
ตอบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่านอกจากเสี่ยงต่อความเข้าใจผิดแล้วเนี่ยอาการละเมอแชทยังกระทบกับสุขภาพด้วยเพราะเมื่อสมองปลุกให้เรามาตื่นในช่วงนี้ร่างกายก็จะนอนหลับไม่สนิทไม่เต็มที่
ใช่เออ
เป็นเหตุให้พักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็กระทบมาถึงระบบการทำงานของร่างกายทำให้สะสมในเรื่องของความเครียดเสี่ยงในการเป็นโรคอ้วนฝันร้าย กระทบต่อการเรียนและการทำงานได้
ดีนะโรคอ้วนไม่เสี่ยงเลย
เออ
ข้อที่3
ข้อที่3โรควุ้นในตาเสื่อมเขาบอกว่าปกติเนี่ยการใช้ดวงตาเนี่ยคือหนักอยู่แล้วในชีวิตประจำวันของคนเรานะครับยิ่งใช้เป็นเวลานานเนี่ยส่วนมากก็คือจะมีการเพ่งเล็ง
อา ใช่ ถูก
ทางหน้าจอคอมพิวเตอร์เองหรือว่าจะเดินไปทางไหนเราก็ต้องมีการใช้สายตาเพ่งเล็งอย่างนี้อะไรอย่างนี้อยู่แล้วเขาบอกว่าคือจริงๆแล้วโรคนี้น่ะจะพบในผู้สูงอายุนะครับเพราะว่าใช้งานในเรื่องของดวงตาเนี่ยมานานจนเสื่อมไปตามวัยแต่น่าตกใจเลยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเพราะว่าคนอายุน้อยๆเนี่ยสามารถเป็นโรคนี้ได้สาเหตุหลักๆนะครับมาจากการแชททั้งวัน
ค่ะ แน่นอน อา อะฮะ ดูแต่ social เนี่ยโอ๊ยเครียด
<laughs> ใช้คอมพิวเตอร์ติดต่อกันเป็นเวลานานเขามีวิธีป้องกันก่อนที่จะเป็นโรควุ้นในตาเสื่อม คือเขาบอกว่าแค่พักสายตา แค่พักสายตา
หลับตาสักครู่หนึ่งใช่ไหม
สักครู่หนึ่งอันนี้อย่างถ้าบุ๋มจะนอนไปก็คือประมาณ 2-3 ชั่วโมงเลยคือหลับไปเลย <laughs> อะไรอย่างงี้ต่อไปข้อที่ 4 Nomophobia
<laughs> โรค4ค่ะ อันนี้ไม่เคยได้ยินจริงๆ
ชื่อนี้ประหลาดเหมือนกันนะแต่ว่าคือเขาบอกว่าแปลตรงตัวเนี่ยก็คือโรคกลัวไม่มีมือถือใช้ <laughs> เหรอวะ
เขาบอกว่า no mobile phone
โรค อ๋อ
phobia อ๋อ
อ๋อเขาบอกว่าไอ้โร
โอ้โฮ
<laughs> คกลัวไม่มีมือถือใช้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นโรคทางจิตเวชประเภทหนึ่งที่จัดอยู่ในกลุ่มวิตกกังวล
เครียดจริงๆ
เนี่ยน่าจะใช่เลยคือลองสำรวจตัวเองดูว่าเราหมกมุ่นอยู่กับการเช็คข้อความในมือถือไหม
ใช่
ชอบหยิบขึ้นมาดูบ่อยๆไหม
แน่นอน
หรือว่าทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเตือนจากมือถือเนี่ยจะต้องวางภารกิจทุกอย่างไว้ตรงหน้าแล้ววิ่งไปเอามือถือนั้นมาดู
เราเลยค่ะ เอาตรงๆนะแต่ก่อนอะเรามีโทรศัพท์เครื่องเดียว
เออ อืม
พอโทรศัพท์เราโดนตัดปุ๊บเราตื่นมาประมาณ6โมงเฮ้ยทำไมโทรศัพท์มันเงียบๆเราดูสัญญาณข้างบน
อืม เออ เออ
หายไป 3G เรารีบลุกจากที่นอนแล้วก็ไปจ่ายค่าโทรศัพท์ที่ ATM
เอา nomophobia ใหม่นะเขาบอกว่าใครที่เป็นอาการอย่างที่กล่าวมาที่เราพูดเว่นเวอร์กันไปเนี่ยต้องระวังในเรื่องของปัญหาสุขภาพให้มากๆโดยเฉพาะนิ้วล็อกปวดตาปวดเมื่อยคอบ่าไหล่หมอนรองกระดูกเสื่อมก่อนวัยอันควร
อา อ๋อใช่ๆๆ อา
เพราะนั่งผิดท่าเป็นเวลานานๆรวมไปถึงอาการนอนไม่หลับแล้วก็โรคอ้วนที่เกิดจากมัวแต่ว่านอนหรือว่านั่งเล่นมือถือนานๆแล้วก็ลุกไม่ได้ลุกไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม มาโรคสุดท้ายค่ะ
โรคสุดท้ายนั่นคือโรค smartphone face
อา
เขาบอกว่าเป็นโรคฮิตของคนที่ติดแชทเฟซมากๆเพราะว่าคือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยคือเราจะมีการก้มหน้า ก้มตาเล่นไม่มองนู่นไม่มองนี่
ใช่ อ๋อโอเคเดี๋ยวกินขณะทานข้าวอยู่อาเดี๋ยวๆอือฮึ
เออ เออ เขาบอกว่าเมื่อ ถูกแรงกดนานๆเนี่ยแก้มเนี่ยถูกแรงกดนานๆเนี่ยก็คือจะทำให้เส้นใยเขาเรียกว่า elastic บนใบหน้าเนี่ยยืดจนแก้มเนี่ยบริเวณกรามเนี่ยย้อยลงมา เฮ้ยมันย้อย
ดีนะไม่ย้อย
มันย้อยนะ
แรงมันดึงลง
เอาเกณฑ์ลองดูว่ะ เราก้มก้ม
อ๋อเออไม่
อันเหนียง
ไม่
อันนี้ก็เรียกว่าเหนียง
ไม่ แล้วอะค่ะ
ยังไงเราก็บอกไปแล้วนะครับเราก็บอกไปแล้วก็ยังไงก็ไปดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงกับร่างกายของคุณดูแล้วกันนะครับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ในช่วงหน้าเดี๋ยว
ใช่แล้วค่ะ
Health Talk กันครับเชิญครับ
คุณรู้หรือไม่ว่าการรับประทานอาหารควรกระทำก่อนออกกำลังกายอย่างน้อย 2-3 ชั่วโมง เพราะถ้ารับประทานอาหารอิ่มใหม่ๆ กระเพาะจะขยายตัว เลือดต้องไปเลี้ยงกระเพาะมากเป็นพิเศษ และทำให้ปอดกระบังลมขยายตัวได้ไม่เต็มที่ อาจมีอาการจุกเสียด อาหารที่รับประทานควรเป็นอาหารที่ย่อยง่ายๆ เช่นจำพวกแป้ง คาร์โบไฮเดรต ไม่ขัดสี อย่างโฮเก้น และข้าวซ้อมมือเป็นต้นครับ หากคุณมีอาการปวดหลังปวดคอ แขนขาอ่อนแรง กั้นอุจจาระปัสสาวะไม่ได้ สัญญาณอันตรายปรึกษาด่วน ศูนย์โรคกระดูกสันหลังโรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมา โทร 1719 รากเหง้าของความเป็นไทย เกิดจากอารยภูมิปัญญาไทยมีมากล้น ศาสตร์และศิลป์สร้างสรรค์หลากอารมณ์ วัฒนธรรมงามล้นมรดกไทย ประวัติศาสตร์สร้างชาติมากร้อยปี ร่องรอยพื้นดินนี้กี่สมัย สี่ภาควัฒนธรรมบันดาลใจ เกิดเป็นศิลป์ถิ่นไทยให้ร่มเย็น พบกับรายการศิลป์ไทยเท่ ศิลปะและวัฒนธรรมที่ควรอนุรักษ์ไว้ ได้ทางช่อง cable News ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ หลังข่าวภาคเที่ยงและข่าวประจำวันช่วงเย็น 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้พูดถึงโรคต้อกันไปแล้วทั้ง 4 ต้อ คราวนี้มาฟังคุณหมอว่าจะมีวิธีในการดูแลรักษาดวงตาให้สุขภาพดีได้อย่างไรไปฟังกันครับ
คุณหมอเคยได้ยินคำว่า ลอกต้อ
อืม
ไอ้คำนี้มัน เรายังไงฮะ
สำหรับคนทั่วไปเขาใช้รวมกันหมดเลยครับ
ไอ้สี่โรค
ลอกต้อเนี่ยไอ้สี่โรคเนี่ยลอกต้อเนื้อต้อกระจก
อ่าเป็นต้อหิน
ลอกต้อหิน อะไรเงี้ย เออ
ก็ทำไมเราถึงต้องไปลอกมัน
เราใช้คำว่าลอกเนี่ยมันมาจากการลอกต้อเนื้อ
อืมครับ
ต้อเนื้อเนี่ยมันใช้คำมันเป็นการลอกจริงๆครับ
อืมอืม
เพราะว่าต้อเนื้อเนี่ยมันเป็นเยื่อบุตาที่มันมาแปะกับตาดำเนี่ยมันแปะกันอย่างนี้
อืม
แล้วตอนลอกมันก็แค่ ลอกมันออกจากตาดำแล้วก็ตัดออกแล้วก็เย็บเย็บเย็บ
อืมเหมือน
ก็คือมันใช้การลอกจริง
อ๋อเหมือนมีอะไรมาบังตาแล้วก็ดึงดึงออกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ๆใช่
แล้วก็ออก อันนั้นคือวิธีการล็อกตาล็อกต่อ
ใช่สำหรับต้อเนื้อนะครับ
แต่อย่างอื่นก็
อย่างอื่นไม่ใช่เลย
อ๋ออย่างอื่นไม่ใช่เลย
อย่างอื่นมันเป็นการผ่าตัดครับมันไม่ใช่การลอก
อ๋อเพราะฉะนั้นใครที่เป็นต้อลมต้อหิน
เขาใช้คำว่าลอกครับเพื่อให้ดูไม่น่ากลัวเฉยๆแต่จริงๆมันเป็นการผ่าตัดเลยครับ
อ๋อแล้วเออโอเค อ๋อ
อืม
เออเออเออไม่เราก็เข้าใจไงเพราะเราก็ไม่เคยเป็นอะไรอย่างเงี้ยว่า เฮ้ยเห็นเป็นคนลอกต้อไปต้องไปลอกต้ออะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะได้มองเห็นชัดๆอะไรอย่างเงี้ย คุณหมอแล้ว คนที่เป็น สายตาสั้นสายตายาว มันเกี่ยวกันไหมครับกับพวกที่เป็นต้ออะไรอย่างเงี้ย มันมีความสัมพันธ์กันไหม
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยว
ใช่ คือสายตาสั้นสายตายาวเนี่ยแก้ด้วยแว่น
อืม
เลนคอนแทคเลนส์หรือไม่ก็เลสิกอันใดอันหนึ่งใน3อันเนี้ยก็จะกลับมามองชัดได้แล้วครับ
ครับ อืม
เรื่อง สำหรับเรื่องต้อเนื้อ อย่างต้อเนื้อถ้าเกิดมันงอกเข้าไปเนี่ยงอกเข้าไปในตาดำเนี่ยมันจะสามารถทำให้คนไข้เนี่ยเกิดสายตาเอียงได้ครับ
อืม
ถ้าเป็นตัวโรคต้อสามารถทำให้สายตาผิดปกติได้
โรคต้อ อืม
แต่ถ้าสายตาสั้นสายตายาวไม่ได้ทำให้เกิดโรคต้อใช่ครับ
ไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวกัน
ต้อกระจกอาจจะทำให้คน กำลังเหมือนหมายถึงค่าสายตาของ
อ่าครับ
คนเราเปลี่ยนได้ครับ ในบางคนที่
อืม
อย่างสมมุติว่าในบางคนที่เป็นเรื่องของ ต้อกระจกในอายุประมาณสัก40กว่า50อย่างเงี้ยครับ ก็จะสังเกตได้ว่า ถ้าเกิดคนไข้มีต้นทุนเป็นสายตาสั้นมาก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
บางคนเนี่ยเอ๊ะก็มองใกล้มีชัดเนาะแต่มองไกลเนี่ยใส่แว่นก็มองชัดปรากฏทำไงดีถอดแว่นครับมองชัดเลย
เออ
สำหรับต้นทุนที่เป็นสายตาสั้นนะ
เออเออครับ
เนี่ยครับก็จะถอดแว่นแล้วก็มองเห็นชัดได้แต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าคนไข้ต้นทุนเป็นสายตาปกติอย่างเงี้ยก็จะต้องใส่แว่นที่ใช้อ่านหนังสือ
อืม
ใช่ไหมครับ หรือไม่ถ้าอย่างบางคนที่ต้นทุนเป็นสายตายาวก็ต้องใส่แว่นทั้งมองไกลแล้วก็มองใกล้
อืม อันนี้เป็นเรื่องของการใส่แว่น
ใช่
ของตาของคนเราก็ใส่กันปกติก็ทั่วไปโอเคแต่มันก็ไม่มีผลหรือว่ามีอะไรเกี่ยวข้องกับ
ครับ
ตัวการเกิดต้ออยู่แล้ว
ใช่ครับ
แน่นอนนะครับ
ไม่เกี่ยว
อืมคุณหมอถ้าแบบว่าเออเราแบบ ตาพร่ำ มัวหรือไปโดน
ตามัว
ฝุ่นละอองมาไปขยี้ตาอย่างเงี้ยแบบ อันนี้จะเห็นพฤติกรรมเนี้ยบ่อยมาก <laughs> มันอันตรายไหม
โอ้ยอันนั้น ไม่ได้เลยครับอันนั้นคือเรื่องการขยี้ตาเนี่ยเป็นสิ่งต้องห้ามของจักษุแพทย์เลยครับ
อ่า
คือ ยิ่งขยี้ยิ่งมัน
จริง
โอ้ยแล้วก็พอขยี้ไปขยี้ไปเนี่ย ที่เจอบ่อยๆเนี่ยก็บางทีก็เปลือกตาบวมเฉยๆ ใช่ไหมบางทีมันบวมเฉยๆบางทีถ้ามันมากๆขยี้แรงๆเนี่ยถลอกเลยครับ
อ่า
ตาดำถลอกคนไข้ก็จะปวดตาทันทีนะตอนที่มันถลอกนั่นเลยปวดมากแล้วก็น้ำตาไหลลืมตาไม่ขึ้น
เออ ไอลักษณะที่มัน อันนี้คือเคยเป็น ปวดรอบดวงตาอย่างเงี้ย คุณหมอมันเกี่ยวกับอะไรฮะ
อืม โอ้ย
อันนี้ต้องถามคุณหมอเลยนะ
คือไอ้ปวดรอบดวงตาเนี่ย
มันเกี่ยวไหมกับดวงตา
มันไม่ใช่อาการจำเพาะกับอะไรเลยครับ
อ่า
เออมันเป็นได้ทุกอย่างเลย
มันเป็นได้ทุกอย่าง
ใช่
เพราะฉะนั้น
มันไม่จำเพาะกับอะไรเลยมันขึ้นกับว่าบางทีถ้าสมมติคนไข้มองไม่ชัด
เออ
ต้นทุนคือมองสมมติมองไม่ชัดใช่ไหมครับ แล้วพยายามจะไปมองอะไรเยอะๆเยอะๆโดยใช้ตาข้างที่มองไม่ชัดเยอะๆก็ปวดตาข้างนั้นน่ะ
เออ
เออก็ได้ หรือว่า อ่ะ มองก็ข้างหนึ่งชัดข้างหนึ่งไม่ชัดใช่ไหมก็ไปจ้องคอมเล่นเล่นคอมเล่นอะไรที่แบบต้องใกล้ๆเยอะๆใกล้ๆใกล้ๆมันก็จะปวดตาข้างหนึ่งข้างที่ใช้มากกว่าก็คือข้างที่ชัด
อืม ครับ อ๋อเพราะฉะนั้นมันเป็นพฤติกรรมของคนเฉย
แล้วก็อี บางทีปวดรอบตาเนี่ย มันก็มาจากต้อหินเฉียบพลันก็ได้แต่คนไข้แต่มันไม่ใช่แบบนี้นะอีต้อหินเฉียบพลันเนี่ยปวดมากจนตาแทบจะระเบิดเลยครับ
ๆโอ้อันนั้นคือต้อหินแบบเฉียบพลัน
เออ ใช่ครับ หรือว่าไอ้ปวดตา รอบๆเนี่ยบางทีมันก็เป็นพวกตากุ้งยิงหรือไม่ก็เป็นอะไรที่มันทำให้รอบๆตาเนื้อเยื่อรอบๆตาเนี่ยมันอักเสบมันก็ปวดได้หมดเลยอ่ะ
อืมอืม อืม
ก็คือต้องดูกันเป็นคนๆไป
เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อก็ต้องมาตรวจดูนะ
แล้วก็มาดูว่าเอออาการนี้มันเป็นมานานเท่าไหร่แล้วแล้วมันมีอาการร่วมอะไรอย่างอื่นไหมมันถึงจะบอกได้ครับ
อืม อืมไม่คือจริงๆคุณหมอเพราะว่าโอ เพ่งอะไรนานๆแล้วเพราะมันก็จะปวดรอบดวงตาอะไรเงี้ยเลยเกิดความสงสัยเลยถามคุณหมอว่าไปอย่างเงี้ย
ใช่ ตาแห้งก็ปวดตาด้วยครับ บางทีตาแห้งก็ปวดตา
เออ ใช่ไหม
อย่างคนที่ใช้ อ่ะรู้จักคำนี้ไหม Computer Vision Syndrome
อ่าครับ
โรคนี้เป็นกลุ่มอาการของคนที่ทำงานออฟฟิศ ก็คือนั่งนั่งนั่ง
อืม
กดกดคอมพิวเตอร์จ้องคอม
นั่งอยู่หน้าจออย่างเดียว
ใช่ปวดไหล่ปวดต้นคอปวดแขนคืออันเนี้ยคือถ้าเกิดท่ามันไม่พอดีกับตำแหน่งที่ควรก็ต้องไปจัดท่าให้มันพอดีไม่งั้นก็จะนั่งห่อถ้านั่งห่อพิมพ์เงี้ยก็ปวดหลังปวดคอ
อ่า เออใช่ใช่ใช่ ก็ปวด ใช่
ปวดไหล่นะครับ ตาก็มีปัญหาคือถ้าเกิดสมมติว่าสายตาไม่พอดีกับอันนั้นหรือว่าทำงานมีสมาธิมากเกินก็จ้องมันมากๆจ้องมันมากๆโดยที่
อืม
คนเราพอมีสมาธิมากๆจะเผลอไม่กระพริบตา
อืมอืม
เป็นปกติครับก็จะตาแห้ง
อืม
แล้วก็จะตอนเย็นๆก็จะปวดตา
เครื่องแล้วก็จะปวดตาไปอะไรอย่างงี้ก็คือเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณไป
ก็จะเป็นแบบเนี้ย ใช่ ใช่
เออถ้ารู้แล้ว
ก็แค่ถ้าเกิดแบบนี้ขึ้นมาก็ อ่ะ ทำงาน1 ชั่วโมงก็ไปเดินไปเข้าห้องน้ำเดินไปหาน้ำดื่มซะหน่อย
ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
ประมาณสัก1 ถึง 2 นาทีหรือไม่ถ้าเกิดไม่อยากลุกก็นั่งหลับตาไป1
อืม ครับ
นาทีก็ทำงานต่อได้
อืมครับอันนี้ครับคุณหมอสุดท้ายฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยละกันว่าคนเราใช้สายตาเนี่ยเยอะ ใช้กันทุกวันแหละจะ มากน้อยเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับคุณพฤติกรรมของคุณ เขามีวิธีการรักษาดวงตาให้สุขภาพของดวงตาของเขาเนี่ยดีขึ้นได้อย่างไรบ้างครับแนะนำหน่อยครับ
อืมครับ ก็ หลักๆนะครับก็คือเรื่องของการดูแลสุขภาพ ดื่มน้ำที่สะอาดรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ทานผักผลไม้ที่สะอาด ไม่มีสารเคมีเนาะเยอะๆนะครับออกกำลังกายอันนี้ก็จะเป็นการดูแลสุขภาพโดยรวมซึ่งได้ผลกับตาด้วย ตาเนี่ยมีไว้ใช้งานครับใช้ไปเถอะ เพียงแต่ว่าอย่าให้อะไรมันจิ้มเข้ามาในตาแล้วกันครับ
เออ
คือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามทีคุณขี่มอเตอร์ไซค์คุณก็หาแว่นใส่หาหมวกกันน็อกใส่หน่อยมันจะได้ไม่เจอแมลงมันบินเข้าตา
อืม
คุณเจียเหล็กคุณ ตัดหญ้าอย่างเงี้ยที่เจอบ่อยๆนะครับซึ่งเป็นภาวะที่อันตรายกับลูกตามากๆไอ้การตัดหญ้าด้วยเครื่องเนี่ยอย่างเงี้ยผมไม่ชอบเลยครับ
อืมๆ อาๆครับๆเออๆๆ
คนไข้ชอบ จะมี ไอ้ใบมีดนั่นน่ะมันชอบหัก
เออ
แล้วมันก็จะเป็นบินเข้ามาใส่ตา
โอ้โฮ
แล้วก็เป็นเศษเหล็กค้างอยู่ในตาเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรที่มันมีเศษกระเด็น เข้ามาในตาได้เนี่ยแว่นครับจำเป็น safety glass ตัวแว่นที่ใช้ แว่นใสๆ ที่เขาชอบใส่กันนะแว่นอย่างเงี้ย
เป็นบล็อกอย่างเงี้ยนะเป็นบล็อก
ใช่ครับใส่กันไว้เลยครับ
อา
คือหลักๆเนี่ยการป้องกันสำหรับเรื่องดวงตาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการดูแลสุขภาพที่พูดไปแล้ว
ครับ
แล้วก็การป้องกันไม่ให้อะไรมันบินใส่แค่นี้เองครับที่เหลือ
อืม
ถ้าคนอายุเกิน40ปีแนะนำว่าควรจะมาตรวจตาอย่างน้อยปีละ1ครั้ง
อืมครับ
ครับเพื่อคัดกรองโรคต้อหิน
อืม
เพราะอันอื่นเนี่ยอยากมาตรวจเมื่อไหร่มันก็ได้อะแต่ต้อหินเนี่ยถ้ามันเสียแล้วมันเสียไปเลยมันแก้ไม่ได้
อืม
ครับ
ครับยังไงก็รักษาสุขภาพของดวงตาด้วยแล้วกันถ้าอายุ40อัปขึ้นไปก็มาดูต้อหินว่าเป็นหรือไม่เป็นหรือว่าอย่างไรนะครับแต่ว่าต้ออื่นๆเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยอยู่แล้วล่ะนะครับแต่ว่าคือถ้าเป็นมากๆไงก็มาตรวจแล้วก็มาดูแลกันด้วยแล้วกันเนาะที่นี่เลยโรงพยาบาลเซนต์แมรี่นั่นเองนะครับวันนี้ได้รับความรู้ดีๆจากคุณหมอด้วยนะครับต้องขอบคุณคุณหมอด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับสำหรับคุณหมอธนภูมิรังสินนะครับจักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคต้อหินจากโรงพยาบาลเซนต์แมรี่นั่นเองครับขอบคุณนะคร
ครั
บ
บครับยินดีครับ
คุณรู้หรือไม่ว่าการพักผ่อนอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะการนอนหลับสนิทเป็นเวลานาน จะช่วยให้กระบวนการซ่อมแซม เซลล์เนื้อเยื่อกล้ามเนื้อเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้อาการปวดหรือเมื่อยล้าต่างๆจากการออกกำลังกายก็จะทุเลาลงเร็วขึ้นครับ
พบกับสุดยอดความมัน ตื่นเต้น เร้าใจกับ 6 ลีกฟุตบอลชื่อดังระดับโลก ที่เรารวบรวมไว้ให้คอบอลได้รับชม ยิงสดทุกแมตช์บุนเดสลีกาจากเยอรมัน ลีกวัน ลีกฟุตบอลสูงสุดของประเทศฝรั่งเศส N-Power Championship ลีกฟุตบอลดิวิชั่น1ของประเทศอังกฤษ J ลีกญี่ปุ่น ลีกที่ดีที่สุดของทวีปเอเชีย อาร์เจนตินาลีก ลีกชื่อดังของอาร์เจนตินา โคปาโดบราซิล ทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลถ้วยสุดมันของบราซิล ทั้ง 6 ลีกนี้คอฟุตบอลตัวจริงไม่ควรพลาด
ในช่วงของ Health Indie วันนี้นะคะ สุขภาพดีแบบนอกกรอบค่ะ วันนี้เราจะมาออกกำลังกายของคุณนะคะ มีประสิทธิภาพสูงสุดแล้วหรือยัง จะบอกกรุ๊ปเลือดนะคะ ที่มีความสัมพันธ์กับการออกกำลังกายด้วยนะคะ ลองมาดูกันว่าคุณมีกรุ๊ปเลือดอะไรนะคะ และควรออกกำลังกายแบบไหน ถึงจะเหมาะสมที่สุดค่ะ เลือดกรุ๊ป A นะคะ แนะนำให้ออกกำลังกายแบบช้าๆค่ะ ไม่ต้องใช้แรงมากนะคะ อย่างเช่นโยคะ หรือไทเก๊กนะคะ เพราะว่าจะมีโครงกระดูกเล็กหักง่ายค่ะ ส่วนอาหารที่เหมาะสมของคนกรุ๊ป A นะคะ ก็คืออาหารประเภทมังสวิรัตินะคะ หรือว่ารับประทานเนื้อสัตว์เพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ และใครที่มีเลือดกรุ๊ป B นะคะ ควรรับประทานอาหารทั้งผักและเนื้อสัตว์ค่ะ ให้ได้สัดส่วนที่เท่ากันนะคะ จึงมีความว่องไว พร้อมกับการออกกำลังกายอย่างสมดุลด้วยนะคะ ไม่หักโหมหรือว่าเชื่องช้าเกินไปค่ะ อย่างเช่นการว่ายน้ำ เดินเร็ว วิ่งเหยาะๆ กอล์ฟ หรือว่าปิงปองค่ะ และใครที่มีเลือดกรุ๊ป AB นะคะ เปรียบเสมือนส่วนผสมของกรุ๊ป A และ B ให้สังเกตตัวเองนะคะว่ามักเลือกรับประทานอาหารของกรุ๊ป A หรือว่ากรุ๊ป B มากกว่ากัน ก็ให้ออกกำลังกายตามลักษณะของกรุ๊ปเลือดนั้นนะคะ แต่ควรเพิ่มการออกกำลังกายให้เหมาะกับกรุ๊ปอีกด้วยค่ะ หรือใครที่มีเลือดกรุ๊ป O นะคะ เหมาะกับการออกกำลังกายชนิดที่ต้องออกแรงมาก เช่น ฟุตบอล บาสเกตบอลนะคะ วิ่งทางไกล ชกมวยนะคะ เนื่องจากสภาพร่างกายสามารถบริโภคเนื้อสัตว์ที่มีไขมันสูงนะคะ แล้วก็ผักได้ในปริมาณมาก ทำให้โครงสร้างกระดูกค่ะที่แข็งแรง กล้ามเนื้อก็กระชับแน่นด้วยค่ะ แต่ไม่ว่าคุณจะมีเลือดกรุ๊ปไหนนะคะ ก็ต้องอย่าลืมการเดินเร็ว 10 นาทีค่ะ หลังจากการออกกำลังกายตามกรุ๊ปเลือดทุกครั้งนะคะ นอกจากยังควรออกมายืดเส้นยืดสายนะคะ เคลื่อนไหวร่างกายให้ผิวหนังถูกแสงแดด ราวๆประมาณ 20-30 นาทีด้วยนะคะ
เฮ้ยมีคนมาเมนเฮ้ย
จริงๆอะนะ ก็น่าจะสนใจคนข้างๆบ้างนะไม่ใช่สนใจแต่อะไรไม่มีตัวตนอยู่ในโทรศัพท์
เฮ้ยมีคนมาไลค์ตั้ง50คนแล้วว่ะแสดงว่าฉันก็ฮอตเหมือนกันนะบุ๋ม
ถามหน่อยเหอะคุยในโทรศัพท์อะ กับคนข้างๆเลือกใคร
อะไรนะ เลือกโทรศัพท์
ขอบคุณ
เลือกโทรศัพท์สิ
จริงๆไม่มีคนข้างๆก็ไม่เป็นไร
ฉันอยู่ในโลกส่วนตัว
เดี๋ยวค่อยแชทคุยกัน
ฉันอยู่ในโลกส่วนตัวของฉันเคว้งคว้าง
<laughs> โอเค มาค่ะจบรายการแล้ว
อ่ะ จบแล้วเหรอหมดเวลาเหรอ
หมดแล้ว
โอเคโอเคยังไงก็รักษาสุขภาพกันในเรื่องของดวงตาหน่อยละกันเนาะ ก็เซลฟี่อะไรก็เล่นกันไปโซเชียลก็จะเล่นกันไปแต่ว่าก็ต้องเล่นให้ถูก
ถูกเวลานิดนึงอย่าเล่นจนเกินไป
เวลาหน่อย เออ อ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้หมดเวลาของ
นะคะ
Health trendy
สุขภาพดีไม่มีเอาค่ะ
ใช่แล้วนะจ๊ะเดี๋ยวลากันไปก่อนเดี๋ยวจะไปแชทนั่นไง วันนี้ลากันไปแล้วนะครับเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าแล้วกันวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
ลาไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่เพราะว่าตอนนี้ผมโอเค